สวัสดีค่ะ พี่ชมนะคะ วันนี้พี่ชมจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนภาษาของ Weibo จากภาษาจีนให้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ คือวันนี้เราจะมาเปลี่ยนภาษาของ Weibo กันนะคะ Weibo เนี่ยก็คือเป็นแอปของประเทศจีนนะคะ เข้าไปปุ๊บมันก็จะมีภาษาจีนซะส่วนใหญ่นะคะ บางทีเราอาจจะเข้าใจยากหน่อย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยรู้ภาษาจีน อย่างพี่ชมเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้ภาษาจีนนะคะ รู้บ้างเป็นบางคำแค่นั้นเอง เพราะว่าเคยเรียนเองนะคะ เคยฝึกเรียนเองเมื่อนานมาแล้ว แต่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วเหมือนกัน คือเราจะเข้าไปเล่น Weibo Weibo ส่วนมากจะเป็นภาษาจีน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบางอย่างให้เป็นภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษของ Weibo มันจะไม่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยซะทีเดียวนะคะ มันจะเปลี่ยนได้แค่บางอย่างเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่ก็ยังจะเป็นภาษาจีนอยู่ แต่อย่างน้อยถ้าเราได้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษบ้างในบางคำ เราก็อาจจะพอเข้าใจแล้วก็พอเล่นได้ง่ายขึ้นนะคะ วันนี้นอกจากจะมาเปลี่ยน Weibo ให้เป็นภาษาอังกฤษกันแล้ว พี่ชมก็จะมาสอนทุกคนเล่น Weibo กันแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่าพี่ชมก็เข้าไปศึกษาดูมาบ้างแล้ว ก็เล่นเป็นคร่าวๆบ้างแล้วเหมือนกัน เล่นได้บางอย่างแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปดูวิธีการเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็วิธีการเล่น Weibo แบบคร่าวๆกันค่ะนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็กดเข้าไปที่ Weibo ของเราเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ กดเข้ามาแล้วก็กดไปที่ตรงนี้เลยค่ะ ตรงคำว่ามีตรงนี้นะคะ ตรงคำว่ามีกดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วก็ไปที่ตรงนี้นะคะ รูปฟันเฟืองด้านบนขวามือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นะคะ พอกดเข้ามาแล้ว กดเข้ามาแล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า default setting ตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอเลื่อนลงมาด้านล่างก็จะมาเจอคำนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้คำนี้ นี่นะคะคำนี้ ตรงนี้จะเป็นแปลว่าภาษานะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ พอกดเข้ามาแล้วเราจะเห็นภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ภาษาอังกฤษ ข้างบนก็จะมี automatic แล้วก็จะมีภาษาจีนตัวเต็ม ภาษาจีนตัวย่อ แล้วก็ข้างล่างนี้จะมีภาษาอังกฤษนะคะ เราก็กดเข้าไปที่ภาษาอังกฤษเลยค่ะ นี่นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้เราแล้วนะคะ นี่นะคะ ภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษแค่บางอย่างนะคะ มันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ ใน Weibo นะคะ นี่นะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะคะ และนี่นะคะ อย่างที่พี่ชมบอกไปว่าเดี๋ยวจะสอนเล่น Weibo แบบคร่าวๆนะคะ พอ เท่าที่ชมรู้จักมานะคะ ก็รู้มาบ้างนิดหน่อย ลองเข้ามาเล่นดูบ้างแล้วนะคะ นี่นะคะ อย่างสมมุติว่าเวลาที่เราจะโพสอะไรนะคะ เวลาที่เราจะโพสอะไร เราก็กดไปที่หน้า home ตรงนี้นะคะ หน้า home ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ กดมาที่หน้า home เสร็จแล้วก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ นี่ที่เป็นรูปบวกด้านบนขวามือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลย ถ้าเราจะ โพสอะไรนะคะ นี่นะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ พอกดไปปุ๊บเห็นไหมคะ แถบตรงนี้ตอนแรกมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะคะ พอเราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นภาษาอังกฤษขึ้นให้เรา เราก็จะดูแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อย่างตรงนี้ถ้าเราจะโพสเราก็กดที่ตรงนี้เลยนะคะ กดโพสที่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีทั้งโพสทั้ง photo ทั้งวิดีโอ รีวิว แล้วก็ทั้งไลฟ์นะคะ เราสามารถไลฟ์ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็กดไปที่โพสเลยค่ะ ถ้าเราจะโพสนะคะ กดไปที่โพสตรงนี้ นี่นะคะ กดไปที่โพสแล้วเราก็สามารถ คลิกไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เพื่อเพิ่มรูปภาพหรือวิดีโอเข้ามาในโพสต์ของเรานะคะ แล้วพอเพิ่มรูปภาพมาแล้วเราก็เขียนอะไรไปที่ตรงนี้เลยค่ะ เขียนไปที่ตรงนี้เลยค่ะ เขียนแคปชั่นของเรานะคะ เขียนไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะคะ พอเราเขียนไปเสร็จเรียบร้อย พอเราเขียนเสร็จใส่รูปเสร็จ แล้วก็ถ้าเราจะติดแฮชแท็กนะคะ เราจะติดแฮชแท็กเราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้มันจะมีแฮชแท็กอยู่ เราก็กดไปที่แฮชแท็กนี้ เขาก็จะมีแฮชแท็กให้เราเลือกนะคะ แต่สมมติว่าเรากดไปครั้งแรกแฮชแท็กจะยังไม่ขึ้น เราก็สามารถพิมพ์ได้นะคะ ตรงนี้เราก็กดพิมพ์ตรงนี้ได้เลยว่าเราต้องการแฮชแท็กไหน พอเรากดพิมพ์แฮชแท็กปุ๊บแฮชแท็กมันก็จะ run ขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถคลิกกดไปได้เลยว่าเราจะเอาแฮชแท็กไหนนะคะ อย่างสมมติว่าจะเอาแฮชแท็ก GOT7 อย่างนี้นะคะ เราก็คลิกไปได้เลย พอเราใส่แฮชแท็กเสร็จนะคะ เวลาใส่แฮชแท็กเสร็จทุกอย่าง เพราะถ้าเราจะโพสต์เราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่า send ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ มันก็จะโพสต์ให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ สมมุติว่าเราโพสต์ไปแล้วอย่างของพี่ชมลองโพสต์ดูแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ที่เราโพสต์ไปนะคะ เราโพสต์ไปแล้วก็ติดแฮชแท็กไปด้วยแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เวลาเราโพสต์ไปมันก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะดูข้อความนะคะ ข้อความว่ามีใครส่งข้อความหาเราบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็กดไปที่คำว่า message ค่ะ ตรงนี้นะคะ message นะคะ กดเข้าไปเลย นี่นะคะ กดเข้ามาก็จะเจอตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ mention นะคะ mention นี่ก็คือเวลาที่มีคนพูดถึงเราหรือว่าแอดข้อความหาเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็คือคอมเมนต์นะคะ ใครที่มาคอมเมนต์โพสต์ของเรา คอมเมนต์รูป คอมเมนต์วิดีโอของเรา มันก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้นะคะ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นบอกตรงนี้ว่ามีใครเม้นต์บ้างนะคะ และนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ไลค์นี่นะคะ ก็คือจะเป็น ที่คนเขามาไลค์วิดีโอไลค์รูปของเราที่เราโพสต์ไปนะคะ ก็คือมีคนมาไลค์โพสต์ของเรา อย่างของพี่ชมก็มีนะคะ นี่นะคะ เรากดเข้าไปดูคำว่าไลค์นี่นะคะ ก็คือมีคนมากดไลค์วิดีโอที่เราโพสต์นะคะ มีคนมาชื่นชอบมากดไลค์ มันก็จะโชว์ขึ้นมาที่ตรงนี้เหมือนกัน มันก็จะอยู่ตรงช่อง message นี้เหมือนกันนะคะ ทุกอย่างมันจะรวมอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบข้อความส่วนตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ข้อความส่วนตัวมันก็จะโชว์อยู่ใน message นี้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ พี่ชมก็ได้คุยกับเพื่อนไว้นะเมื่อวานนี้นะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เนี่ยเราก็เข้ามาดูได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะ เม้นคุยกับเพื่อน เราคุยเป็นภาษาไทยได้นะคะ เราพิมพ์เป็นภาษาอะไรก็ได้เลยค่ะ ในห้องแชทนี้นะคะ เราก็พิมพ์ไปได้เลย เราพิมพ์เราคุยแล้วสมมุติว่าเราจะส่งสติกเกอร์หากันก็ได้ค่ะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ ตรงรูปสติกเกอร์ตรงนี้ นี่นะคะ สติกเกอร์กดเข้าไปเลย กดเข้าไปเลย มันก็จะมีสติกเกอร์โชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ รูปตรงสติกเกอร์ตรงนี้เราก็กดไปที่สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ ตรงนี้สติกเกอร์มีให้เราเลือก แล้วก็กดส่งหาเพื่อนได้เลย นี่นะคะ กดส่งไปได้เลย แล้วสมมติว่าเราจะส่ง นี่นะคะ เราจะส่งเป็นไฟล์ GIF อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ ตรงรูปเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ กดไปเลย กดไปปุ๊บ มันก็จะมีทั้งให้เราส่งเป็น รูปภาพได้ด้วยนะคะ เราก็จะถ่ายรูปส่งไปก็ได้ค่ะ แล้วเป็นไฟล์ GIF ตรงนี้นะคะ หรือเราจะส่งเป็น location ให้เพื่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็น location นะคะสมมติว่าวันนี้เราจะส่งไฟล์ GIF ให้เพื่อนนะคะ เราก็กดไปที่คำว่า GIF เลยค่ะ กดคำว่า GIF นะคะ มันก็จะมี GIF น่ารักน่ารักนั่นนะคะ ของศิลปินอย่างนี้โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะ เราก็สามารถส่งให้เพื่อนได้เลยนะน่ารักน่ารักนะคะ ไฟล์ GIF น่ารักน่ารักเราก็ส่งหาเพื่อนได้เลย นี่นะคะ มีไฟล์ GIF ให้เลือกเยอะแยะนะคะ เนี่ยเราส่งไปได้เลยนะคะ กดส่งไปปุ๊บ นี่นะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ GIF ส่งไปแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเม้นคุยกันกับเพื่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ในนี้นะคะ ใน message นี้นะคะ มันจะมีรวมทุกอย่างเลย มีทั้ง mention คอมเมนต์ ไลค์ แล้วก็ห้องแชทส่วนตัวกับเพื่อน หรือว่าแม้แต่เป็นกลุ่มแชทนะคะ ก็จะโชว์อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ในนี้นะคะ มันก็สะดวกนะคะ คือเรากดเข้ามาที่เดียวก็เจอทุกอย่างในนี้หมดเลยนะคะ หาง่ายนะคะ แล้วถ้าเราจะแก้ไขอะไรเกี่ยวกับตัวของเราเอง เราก็กดไปที่คำว่า me นะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ นี่นะคะคำว่า me ก็คือเข้ามาที่หน้าของเรานะคะ เราอยากดูหน้า หน้าไทม์ไลน์ของเราเราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปมันก็จะเป็นหน้าไทม์ไลน์ของเรานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ กดเข้ามาดูเราที่เราโพสต์ไว้นะคะ นี่นะคะ เราก็กดไปที่คำว่า Weibo ดูนะคะ นี่นะคะ คำว่า Weibo นี่นะคะ มันก็จะเรียงกันอยู่ที่เราโพสต์ไว้นะคะ ว่าเราโพสต์อะไรบ้าง เรา repost อะไรของใครไว้บ้าง มันก็จะเรียงกันอยู่ที่หน้านี้นะคะ แล้วก็คำว่าวิดีโอนะคะ ตรงนี้เราก็กดไปดูได้เลยคำว่าวิดีโอ มันก็คือรวบรวมวิดีโอที่เราเคยโพสต์ไว้นะคะ มันก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อัลบั้มนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เราโพสต์อะไรบ้าง ทั้งรูปภาพ ทั้งวิดีโอ มันก็จะเรียงรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ในหน้านี้นะคะ นี่นะคะ แล้วถ้าเราจะอัปเดตอะไรในโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็กดไปที่ตรงนี้ ตรงลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ กดไปที่ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะมีคำว่า update your information ตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปได้เลย ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ข้อมูลอะไรของเรานะคะ เนี่ยนะคะ เรากดเข้ามา แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ about about นี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไร เป็นเหมือน bio ใน Twitter อะไรประมาณนี้นะคะ ใน Twitter ใน Facebook อย่างนี้นะคะ เราก็จะพิมพ์อะไรที่มันบ่งบอกถึงตัวตนของเรา ตรงนี้เราก็กดเข้าไปได้เลย กดเข้าไปแล้วเรา นี่นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ ว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไร เราก็พิมพ์ไปได้เลยนะคะ พิมพ์ไปได้เลย จะเป็นการบ่งบอกตัวตนของเรา ให้คนที่เขาจะมาติดตามเรา เขาจะได้รู้ว่าเราชื่นชอบอะไร เรา ชอบสไตล์ไหน แนวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ พอเราพิมพ์เสร็จเราก็กดคำว่า done ตรงนี้นะคะ กดคำว่า done ตรงนี้ แล้วก็แคปชั่นของเราตรงนี้ about ของเราตรงนี้มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ที่เราพิมพ์เอาไว้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงคำว่า follow นะคะ ตรงนี้ที่เรา follow ใครไว้บ้างนะคะ สมมติว่าเรา follow แล้วต่อมาเราเกิด ไม่ชอบแล้ว เราอยาก unfollow หรือว่าตอนแรกที่เราสมัครเข้ามา แล้วเขา follow ให้เราอัตโนมัตินะคะ อย่างเป็นคนที่เราไม่ได้อยากติดตาม ไม่อยาก follow เราก็สามารถกด unfollow ได้นะคะ เราก็กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ นี่นะคะ ตรงคำว่า follow เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ follow นี่ก็คือจะเป็นยอด follow ที่เรา follow ไว้นะคะ ว่ามีใครบ้างนี่นะคะ นี่นะคะ ที่เรา follow ไว้ สมมติว่า เป็นคนที่เราไม่ได้อยากกดติดตามนะคะ สมมติว่าเราไม่ได้อยากกดติดตาม เราจะ unfollow เราก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่า follow ตรงนี้นะคะ กดไปเลย นี่นะคะ พอเรากดคำว่า follow ขึ้นมาปุ๊บ นี่นะคะ มันก็จะมีคำว่า unfollow อยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กด unfollow ไปได้เลย ถ้าเราจะไม่ follow เขานะคะ เราก็กด unfollow ไป แล้วก็กดคำว่าโอเคนะคะ นี่นะคะ โอเค เรากดไปแล้ว เห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นคำว่า เป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็คำว่า follow นะคะ ตรงนี้ก็คือมาเรา unfollow เขาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ สามารถ unfollow ได้ถ้าเราไม่ชอบนะคะ คือครั้งแรกที่สมัครเข้ามา Weibo เขาก็จะ follow ให้เราอัตโนมัตินะคะ แล้วถ้าคนไหนเรามาเลือกดูเราไม่อยากจะ follow ไม่อยากกดติดตามเขาเราก็กด unfollow ได้เลยค่ะ แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าตอนนี้ hashtag ไหนกำลังมา กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็กดไปดูที่ตรงนี้ค่ะ ตรงแว่นขยายนี่นะคะ ตรงรูปแว่นขยายกดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูตรงนี้นะคะ มันจะมีคำว่า hot นะคะ ตรงนี้ local นะคะ แล้วก็ hot topic นะคะ ถ้าเราอยากรู้คือ hot topic ตรงนี้เราก็กดไปดูที่ hot topic ตรงนี้ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นนะคะว่ามี hashtag อันดับ 1 อันดับ 2 3 4 5 นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ แฮชแท็กไหนที่กำลังดังใน Weibo ตอนนี้นะคะ ในเมืองจีนตอนนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นเป็นแฮชแท็กอย่างนี้นะคะ เรียงกันอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ศิลปินของเรา มีเรตติ้งที่ดี มีกระแสที่ดีในเมืองจีน เราก็ต้อง เข้ามาโพสต์ Weibo บ่อยๆนะคะ เข้ามาโพสต์ รูปภาพคลิปวิดีโออะไรก็ได้เกี่ยวกับศิลปินของเรา แล้วเราก็พยายามติดแฮชแท็กตลอดนะคะ ติดแฮชแท็กให้กับศิลปินของเราตลอด มันก็จะเป็นการเพิ่มกระแสเพิ่ม ความนิยมให้กับตัวศิลปินของเรานะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการเปลี่ยน Weibo ให้เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็วิธีการเล่น Weibo แบบคร่าวๆนะคะแบบคร่าวๆ เพราะว่าพี่ชมก็เข้ามาลองเล่นดูได้แค่วันสองวันนะคะ เราจะรู้แค่แบบคร่าวๆ แค่นี้เราก็จะพอรู้บ้างแล้วว่า Weibo เขาเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะคะ เราก็ลองเข้ามาเล่นดู พอลองเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเล่นเก่งขึ้น แล้วก็จะรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ